จำได้เลยว่ามีอยู่วันหนึ่งที่ใกล้จะสอบรามด้วยพกประมวลกฎหมายขึ้นรถทัวร์ถือโพยขึ้นอ่ะพอเวลาว่างเสร็จทุกอย่างแล้วตรงหน้างานหายละเวลานั่งกลับบ้านเนี่ย
อ่าฮะ
อ่านหนังสือได้เวลาแก้บทมันยืนอ่ะคือ
อ่าฮะ
คืออ่านหนังสือหมายความว่า
อ่านหนังคือโหนรถเมล์และอ่านหนังสือด้วย
ผล
คือหลายๆคนมักจะมองว่าเอ๊ะทนายความมันคืออาชีพที่ทำให้ดำเป็นขาวทำให้ขาวเป็นดำอะไรเงี้ยบางบางมีความเห็นยังไงกับกับวลีนี้
ถ้าเขาบอกว่าต้องทำผิดให้เป็นถูก
อ่าแล้วก็สามารถที่จะปฏิเสธได้
ผมก็บอกว่า ผมไม่ทำ
Set Sail Talk คุยออกทะเล อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Set Sail Talk คุยออกทะเลรายการที่จะคุยทุกเรื่องราวประสบการณ์แรงบันดาลใจแบบไม่ออกทะเลคุณผู้ชมฮะวันนี้ครับผมมัดเสมาชัยนะครับผมนั่งอยู่กับศิษย์พี่ของผมนะครับผมที่เจอกันในหลายๆงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานวันเด็กกำพร้าก็ดีงานมาเกาะฮาลาลก็ดีงานมุสลิมเฟรนลี่ก็ดีนะครับแล้วก็ล่าสุดครับผมมาเป็นเพื่อนบ้านกันฮะอยู่ในรายการอุ่นไอรักบ้านพักพิงเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันฮะวันนี้ Set Sail Talk ขอต้อนรับบังวิทวัฒน์รุ่งแสงครับผม
ครับ ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ครับดีใจนะฮะที่วันนี้ได้ได้รับเกียรตินะฮะ
ครับ อ่า อ่าฮะ
ให้มาร่วมร่วมรายการกันนะครับ
ครับผมอ่า
ทราบกิตติศัพท์มานะฮะคุยออกทะเลนะครับผม
อืมเป็นไงฮะเป็นไงขวดทะเล
วันนี้ว่าจะไปมหาสมุทร
อืม อ๋อ
<laughs> ออกกันยาวๆนะครับ
ไปไกลเลยใช่ใช่ใช่
แล้วเราเป็นไงบ้างตอนนี้สบายดี
อัลฮัมดุลิลละห์สบายดีครับผมแล้วก็ดีใจที่มาเจอบังวิทวัฒน์คือต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนนะว่า
ครับผม ครับ
ตั้งแต่มีโปรเจกต์ของรายการคุยออกทะเลมาเนี่ย
ครับ
guest คนแรกๆที่ผมนึกถึงก็คือบังวิทวัฒน์
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์
แต่เช็คคิวแล้วคุณผู้ชมฮะ คิวไม่ว่างเลยวันนี้ถือเป็นโอกาสดี
<laughs> ครับผม ครับ
มาได้มาได้คิวบังวิทวัฒน์พอดีแล้วก็เห็นว่าเพิ่งมาจากทำคดีด้วย
อ่าครับผมครับ
อืมนะฮะต้องเล่าให้ฟังก่อนบังบังวิทวัฒน์ชื่อบังวิทวัฒน์อ่าใช่ไหมนามสกุลรุ่งแสง
ครับ ครับผม ครับ
ชื่อภาษาอาหรับคือบังเฟาซีแต่ว่าปกติจะชินกันว่าบังวิทวัฒน์แล้วกันอ่านะตอนเด็กๆเรียนที่ไหนยังไงบัง
ครับผม ครับผมได้ครับ ตอนช่วงแรกๆเลยนะฮะเด็กๆเนี่ยก็เรียนตั้งแต่อนุบาล
อืมนะฮะ อนุบาลนะฮะ
อ่าจนจบป หกนะครับที่โรงเรียนสุเหร่าสันแสบนะ
ปหกอืม อ๋ออยู่ตรงไหนบางสวัสดิ์แสนแสบอยู่
สุเหร่าสันแสบนี่ก็คูซ้าย
คูซ้ายอ๋ออ่าฮะ
ถ้าใครไปเส้นไปรษณีย์มีนบุรีเนี่ยโรงเรียนแรกของถนนเส้นนั้นเลยนะฮะก็มีโค้งสองโค้งแล้วก็ถึงโรงเรียนเลย
อืม อ่าฮะ อืมอืมก็คือบางเรียนที่อยู่กี่ปีหกปีเลย
นะครับก็ ทั้งหมดเนี่ยถึงมสามเลยนะ
ถึงมสามเลยอ๋อ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเด็กค่อนข้างทำกิจกรรมเยอะ
อืมทำกิจกรรมตั้งแต่สมัยเรียนเลยใช่ไหม
นะครับผม ก็ส่วนส่วนใหญ่เนี่ยใช่ก็ตั้งแต่
อ่าฮะ อืม
ประกวดวาดรูปนะครับทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดจนกระทั่งมีประธานนักเรียนอยู่สองปี
อืมนะฮะ อ่า อ๋อเป็น อ๋อประธานประธานนี่คือช่วงไหนบ้างครับ
อ่า มันมีสองช่วงนะที่ผมเป็น
อ่าฮะ
ที่ที่บางเป็นเลยเนี่ยก็คือช่วงแรกเนี่ยก็คือมสอง
มสองนี่เป็นประธานเรียนแล้ว
สมัยแรก
เออแล้วแล้วเดี๋ยวแล้วรุ่นพี่มสามเขาไม่เขาไม่อยู่กันเลยเหรอ
ใช้คำว่าสมัยแรกนะของโรงเรียนนี้ ก็คือ
เออ
ก็ทำดีแล้วครับเป็นเป็นเรื่องที่ได้รับความไว้วางใจช่วงช่วงนั้นก็
อืม อืม
คือไม่ได้รู้ตัวเองว่าจะไป จะมาเป็นประธานนักเรียนในช่วงนั้นเพราะว่าจริงๆเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีหลายเสียงบอกว่าเฮ้ยลองลงหน่อยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อือฮึ อืม อือฮึๆ
ก็ก็เป็นตั้งแต่มสองสมัยแรกนะครับ
อืมอะฮะก็มาเป็นหนึ่ง
อันทำดีละ
ปี
ครับผมแล้วก็สมัยที่สอง
อะฮะ ช ตอน คือตอน
ตอนมสามนี่แหละฮะ
ตอนม. สามอาอะฮะ
มสามก็เป็นประธานนักเรียนอีกก็
อืม
ลงเลือกตั้งสองครั้งก็ได้คะแนนเสียงก้อนทำดีละจนได้รับเลือกเข้ามาเป็น
ครับ อ๋อ อะฮะ เหรอ ตอนนั้นเรามีนโยบายอะไรไหมตอนนั้น?
นะครับ ยอมรับว่าจำได้เลือนลางมากเพราะว่ามันผ่านมาหลายปีแต่จำได้ว่าเราอ่ะสนับสนุนกิจกรรมทุกรูปแบบ
เออ อะฮะ เอออะฮะ อ๋อ นะสนับสนุนกิจกรรมทุกรูปแบบนะ
แล้วเราก็
ไปตงไปเต้นอาราบงอาราบิก
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ลูกทรงลูกเสืออะไรไปหมดวาดรูป
เออนะ เขาเขาเขาใส่แมสกัน อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
<laughs> ยังยังไม่ถึงเวลานั้นเออโอ้โหนะเจอ
ไม่ถึง <laughs> เอออะฮะก็คือ ส เขาเรียกว่าสนับสนุนกิจกรรม
ครับผม
นักเรียนทั้งหมดเลย
อ่าใช่
อา อันนี้คือตอนช่วง ม. สอง กับ ม. สาม น่าจะเป็น
ครับ
เป็นคนแรก ๆ ใช่ไหมที่ ที่เป็น บ นายก เป็นนายก
เป็น <laughs> เกือบ
<laughs> เป็นประธานนักเรียนเออ
เป็นเป็นถึงสองสมัยในคนแรก
สองสมัย คนแรกของ
คนแรก
ท ของโรงเรียนที่นั่นเลย
ของโรงเรียนใช่ครับเพราะว่าเป็น
สร้างประวัติการณ์
ต้องบอกว่าเป็นโรงเรียนขยายโอกาสคือโรงเรียนขยายโอกาสหมายความว่าสมัยก่อนมันจะมีโรงเรียนแค่มหกไอ้แค่ปหกปหก
อืม อือฮึ เป็นยังไงครับบัง? ครับ อะฮะ
ทีนี้เนี่ยพอปหกปุ๊บเนี่ยก็จะมีโครงการของทมที่เข้าแบบห้าให้มีมัธยม
อืม ครับ
ก็มีแค่สามปีก็มีหนึ่งสองสาม
อืม อะฮะ
พอจบมสามปุ๊บก็ต้องแยกย้ายไปต่อที่อื่นใครอยากจะไปต่ออาชีวะก็ไปใครอยากจะไปต่อสายไหนก็อ่าใช่
อืม อ๋อมีสายช่างอะฮะใครจะต่อไปต่อสาย ม.ปลาย ใครจะไปเรียนบัญชงบัญชีอะไรก็ว่ากันไปอ๋อ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอบังขึ้นมสองอ่ะก็เลยแบบอ่าลองลองสมัครดูใช่ไหมฮะแล้วก็ก็เป็นทั้งมสองและมสามจนกระทั่งจบ
อะฮะ อือฮึ อืมอือฮึ อืม
พอจบทีนี้เนี่ยก็ก็มีประเด็นว่าตอนนั้นจะทำอะไรต่อคือตัวเองก็อยากจะก็ชอบสายวิชาการด้วยก็เลยไม่ได้ไปทางช่างแล้วก็ไม่ได้
อืม อืมอะฮะ ครับ ก็คือตอนจบ ม. สาม
อ่าใช่ครับผมแล้วก็ไม่ได้ไปทางทางศาสนาแต่ว่าไปเรียนไปเรียนในสายสามัญซึ่งเป็นการสอบเข้า
อะฮะ อืม อ๋อต้องสอบเข้า
นะครับ อ่าใช่ตอนนั้นเนี่ยเรียนไปสอบเข้าเนี่ยก็คือพุ่งเป้าไปโรงเรียนเดียว
อือฮึ ๆ คือโรงเรียน
นวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาสองเป็นเป็นโรงเรียนที่บรรยากาศสิ่งแวดล้อมดีมากเพราะว่าเราเรียกว่าอยู่ที่กลางนาหลังคาสีแดง
อะฮะ อืม อะฮะ อ๋อโรงเรียนกาญจนาหลังคาสีแดง
แล้วมีโค้ง มีโค้งมรณะอยู่โค้งหนึ่ง
เออ อะฮะ <chuckles>
วันแรกที่สมัครอันทำดีแล้วจำได้เลยประทับใจมาก
เป็นยังไง? เพราะว่า
นั่งรถไปจากโรงเรียนสอนแสบนะฮะ
อือฮึ
เมื่อก่อนสองแถวมันมีคันใหญ่พอถึงโค้งมรณะเนี่ยรถคว่ำต่อหน้าต่อตาเลยกวาดเสาไฟสี่ต้น
อะฮะ <chuckles> โอ้โฮ ติดตาเลยใช่ไหม?
โอ้จำได้ดีฮะกวาดเสาไฟสี่ต้นมาแล้วรถบังอ่ะคือถ้าถ้าคนขับไม่ได้มีสติเพียงพอเนี่ยบังอาจจะถึงอายันนะคือเขาอ่ะ
เออ อะฮะ ๆ อืม อะฮะ อะฮะ โอ้
ก็ขับชิดขวาเข้าไป
อืม
คือชิดขวาจนกระทั่งหลบเสาไฟได้อันนั้นอ่ะประทับใจมาก
อืม โอ้ประทับใจมาก ครั้งแรกจะไปเข้าเรียน <chuckles> เออ
เพื่อไปสมัครเรียนนะฮะ ก็เรียนเรียนที่นั่นสามปีนะครับ
อะฮะ สาม ปี อันนั้นคือเรียนโครงการอะไรครับ เรียนสายอะไรบ้าง?
อ่าคณิตอังกฤษนะครับ
อ๋อเรียนอังกฤษเลย
ครับคณิตอังกฤษนี่ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นคนที่เรียนไม่เก่ง
อือฮึ อือฮึ
เรียนไม่เก่งทั้งคณิตทั้งอังกฤษนี่แหละแต่ว่าสอบเข้าได้แล้วสามารถที่จะสอบให้ผ่านตามเกณฑ์ได้
อ้าว อา อืมอะฮะ
แล้วก็ยังไม่พอก็ขึ้นมหกนะครับ
อะฮะ
ก็มีโอกาสสมัครประธานนักเรียนอีก
อ๋อ เป็นประธานนักเรียนอีก
แล้วก็ได้เป็นอีก
โอ้โฮ แสดงว่าเป็นมา สาม รุ่นเลยสามสมัยเลยอ๋อสอง
ครับอันดับหนึ่งละ สองโรงเรียน
โรงเรียน
ครับผม
สาม ครั้ง
สามครั้งครับผม
นะครับเป็นประธานนักเรียนเออ
ก็ถือว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมุสลิมเราในในโรงเรียนสามัญส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเท่าไหร่
อะฮะ อืม อือฮึ อาน้อยมากครับ
แต่ว่าผมก็คิดว่า เราน่าจะมีความความสามารถเพียงพอที่เราจะดูแลน้องๆดูแลเพื่อนๆแล้วก็ทำกิจกรรมประสานกับครูอาจารย์
อืม อืม อืม
ก็เลยอาสาเข้าไป
อือฮึ
เข้าไปตรงนั้นแล้วก็ทำดีละก็ได้รับคะแนนเสียงที่สูงพอสมควรนะครับในตอนม
อืมอะฮะ
หกจริงๆแล้วก็เหมือนกับสันแสบนะครับที่มีคุณครูคอยสอบถามว่าจะให้ลงตั้งแต่ม
ตอน ม. หก อืม
ห้าไหม
อืมอือฮึ
ซึ่ง โรงเรียนตอนนั้นเนี่ยผมก็ยอมรับว่าเรียนหนักเพราะว่าตัวบางเองเนี่ยสมัยก่อนยังเอ็นทานอยู่นะ
อืม อืม หายเป็นยุคยุค
แล้ว
เอนทรานซ์
รุ่นสุดท้ายเอ็นทานนี่เครียดมากเพราะมันต้องอ่านหนังสือแบบหนักหน่วงเราก็พยายามจะเก็บเก็บพวกเกรดการเรียนใช่ไหม
อะฮะอืม อืม อา อือฮึๆ
จนกระทั่งอยู่ม หก มหก
อืม
ก็สมัคร
อืม
ด้วยความตั้งใจสมัครแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจส่วนตัวก็คือว่าผมกับอาจารย์อาจารย์ศิลปศักดิ์หรือว่าอาจารย์วิไลเอ่ยชื่อได้ใช่ไหมฮะ
อืมครับผม ได้เลยครับ
อ่า ก็แล้วก็อาจารย์หลายๆท่านที่เป็นมุสลิมในโรงเรียนเราก็ผลักดันให้มีห้องละหมาดอย่างเป็นทางการ
อืมอือฮึ อืม ก็คือในในรุ่นบัง
ใน ในรุ่นบางตอนที่บางอยู่ปหกและเป็นประธานนักเรียน
อ๋อ อัลฮัมดุลิลละฮ์ ครับ ตอนนั้นจำปีได้ไหม?
อ่าสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะ
ละ โอ้โฮสี่สิบเจ็ดสิบ
สิบกว่าปีมาแล้ว
กว่าปี เดี๋ยวนะ สี่สิบเจ็ด ผมเพิ่งเกิดได้ สิบ กว่าปีเอง <laughs> เอออ้าว
อย่าอย่าพูดอายุเยอะ
เหรอครับ <chuckles> เออ
ก็
อะฮะ
ก็เลยรู้สึกว่าคือคือเรื่องมันเกิดอย่างนี้นะครับ
อืม
เดิมทีมีห้องละหมาดแต่แต่ผมไม่ทราบเหตุผลแล้วว่าห้องละหมาดคือ
อือฮึ อาจจะยุติการใช้ไป
มัน มันใช้ไปโดยที่ว่าคือเขาบอกว่ามุสลิมใช้น้อยมาก
อืม อืม อือฮึ
ก็เลยเหลือแต่ว่าผมก็จะถือกุญแจกับรุ่นน้องม
ๆ
สามอีกคนหนึ่งอ่าชื่อน้องรอมฎอนนะก็
อืมอืม อะฮะ
ก็เราก็จะละหมาดกันอยู่เป็นประจำ
ครับ
แล้วก็เพื่อนผมที่อยู่ห้องเจ็ดคือคือมปลายเนี่ยผมอยู่ห้องสามมันมีเจ็ดทั้งหมดเจ็ดห้องนะฮะ
อือฮึ อะฮะ
ก็เราก็จะไปละหมาดกันช่วงเวลากลางวันเจอทั้งสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับว่าพอจุดๆหนึ่งที่ทางเรียนเห็นความสำคัญแล้วว่า
อืม ครับ
มุสลิมต้องละหมาด
อืม
โอเคมปลายเนี่ยเขาพักเวลาหนึ่งก็ละหมาด
ครับ
มต้นเวลาหนึ่งก็ละหมาดสุดท้ายเนี่ย
อา
ก็เกิดการผลักดันจนกระทั่งห้องละหมาดก็ทุกวันนี้ก็ทำดีละห้องละหมาดก็
ก็คือมีใช้เป็นเรื่องปกติอ๋อ
ก็ก็อยากเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าจริงๆมุสลิมเราการละหมาดเป็นเรื่องสำคัญมาก
อัลฮัมดุลิลละฮ์ ครับ สำคัญครับ สำคัญมาก ๆเลย
ผม ตอนอยู่ที่สันแสบเมื่อก่อนก็ไม่มีห้องละหมาดเหมือนกันถามว่าละหมาดที่ไหน
อืม อือฮึ
ผมได้รับความอนุเคราะห์จากคุณครูอารมณ์ห้องห้องวิทยาศาสตร์
ห้องพักครูใช่ไหม อ๋อ ห้องวิทยาศาสตร์
ห้องวิทยาศาสตร์เลยนะครับก็จะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งไปละหมาดด้วยกันแล้วก็จะละหมาดกันทุกวันซึ่งซึ่ง
อะฮะ อืม อืม
ถามว่าการละหมาดเนี่ยคือมะจะบอกตลอดเวลายังไงจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตต้องละหมาด
ครับอืม
เพราะว่าการละหมาดเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้ใกล้ชิดกับพระองค์
ครับผม สำคัญมาก ๆ นะ คือคือปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกว่าใน
ครับ
ใน ในบ้านเราเนี่ยมีโรงเรียนที่เรียกว่าแบบบูรณาการ
ครับ
สอนศาสนาและก็สามัญเนี่ย เรื่องของการละหมาดเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
แต่มุมหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของโรงเรียนสามัญที่ลูกหลานเราเรียนอยู่เนี่ย สิ่งสำคัญเลยคือเวลาช่วงเบรกช่วงพักเนี่ย
ครับ อ่า
ลูกสามารถที่จะไปละหมาดได้ ต้องบอกเขาใน
ใช่
ในช่วงเวลานั้น ใช่ไหมครับ
สำคัญมากสำคัญมาก
บังเองเป็นคนหนึ่งที่อยู่ใน ในสถา สถานการณ์นี้มาก่อน
ครับผม
จะบอกอะไรกับน้อง ๆ ที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกับบังขณะนี้
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่ามันอยู่ที่เรานะ
อืม
คือคือจิตเราอะต้องมีความยึดมั่นก่อน
อือฮึ
มีความยึดมั่นก่อนว่าเราคือมุสลิมอันที่หนึ่ง
อืม อะฮะ ครับ
พอเราเป็นมุสลิมเนี่ยอย่ากลัวว่าใครจะมองว่าเราเป็นยังไงเพราะทุกวันเนี่ยสังคมมันโอเพนหมด
อืม อืมอือฮึๆ
เรานำหลักการอิสลามมาใช้กับทุกอย่างในชีวิต
ครับ
ผมใช้ตั้งแต่มัธยมนะ
อืม
จนปัจจุบันในการทำงานผมใช้หลักการของอิสลามเข้าไปจับ
อืมอือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ เมื่อทุกคนรู้ว่าละหมาดนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสจะเล่าในช็อตของการทำงานด้วยว่าในการทำงานศาลของตัวเองเนี่ย
อืม น่ะต้องทำยังไงใช่ไหมเห็นเขาพิจารณากันนานมาก
ใช่คือ คือคือต้องถามว่าอย่างอย่างศาลบางศาลไม่มีมุสลิมเลยอย่างเงี้ย
อืมอือฮึ
เราละหมาดเขาตกใจแต่ว่าเขาให้ความร่วมมือแต่เดี๋ยวก่อนไปถึงช็อตนั้นก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเราต้องมั่นคงก่อน
อืม อะฮะ ครับ
คือเพราะว่าไม่มีใครที่ใกล้ชิดเรานอกจากครอบครัวเราเขาแล้วนะ
ครับอือฮึ
คือถ้าเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอะต้องเชื่อมั่นก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์เนี่ยทรงกำหนดมาไม่ว่าจะเป็นการละหมาดก็ดีกำหนดสภาวะต่างๆที่เราเนี่ยต้องประสบกันทุกวันเนี่ย
ครับ
เรารู้การทดสอบแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำเลยคือการละหมาดเราต้องมั่นคงก่อนแล้วก็อย่าได้ไปคิดว่าเฮ้ยเราคนอื่นเขาไม่เห็นจะทำกันนู่นนั่นเราต้องมั่นคง
อือฮึ อืม อาครับ
เพราะ เราไม่เห็น
อืม
หรือว่าใครไม่เห็นก็ตามแต่อย่าลืมว่าพระองค์เนี่ยทรงมองเราอยู่ทุกเจตนา
อืมอือฮึ อืมครับเรียกว่าเป็นเป็นเป็นวาทกรรมที่เราได้ยินกันบ่อยๆคือเนี่ยคนเนี้ยก็มุสลิมเนี่ยอีนี่คนเนี้ยไอ้บังคนเนี้ยไม่เห็นละหมาดเลย
ครับ ทำไมไม่ละหมาดล่ะอ่า
ทำไมแกมาละหมาดล่ะเออ
เจอประจำอย่างเงี้ยนะครับผมแต่
เป็นอย่างงี้ใช่ไหมบังตอบเขายังไงเจอกรณีแบบนี้
ผมบอกว่าทุกศาสนานะมีทั้งคนที่ปฏิบัติและไม่ปฏิบัติ
อืม อืม อืมครับ
แต่ได้ทำการรักษาศาสนาให้มันคงอยู่และดำรงไว้เนี่ย
อืมอืม
ก็ต้องปฏิบัติให้มันถึงพร้อม
อื
อันนี้คือเรื่องที่ผมพูดกับ
มครับ เบสิกทั่วไปเลยนะเพราะจริงๆแล้ว
อ่าผู้ที่ไม่มุสลิมนะครับผม
อะฮะ ถ้าพูดถึงจริงๆคือพุทธศาสนิกชนเองบางท่านก็เข้าวัดบางท่านก็ไม่เข้าวัดก็เหมือนกันมุสลิมเองเนี่ยนะครับบางคนละหมาดบางคนไม่ละหมาดเนี่ยคือคือเรียกว่าความรู้ความเข้าใจในในศาสนาของแต่ละคนเนี่ย
ครับ ใช่ ครับ
มีไม่เท่ากัน
ใช่ครับผม
และเขาเรียกว่าความมั่นใจในสิ่งนั้นเนี่ยมันน้อยคือมันน้อยมันมากไม่เหมือนกันแต่วิธีการบอกกับครอบครัวกับบุตรหลานการสอนก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ให้ความสำคัญทางด้านนี้ด้วยใช่ไหม
ครับ อ่า ครับผม ใช่ครับผม
ทีนี้บังจบม หกแล้วในฐานะของประธานนักเรียนด้วยนะฮะไปต่อที่ไหนครับบัง
ครับ ครับ ตอนนั้นเนี่ยยอมรับนะฮะ
อือฮึ
ไม่มีเงินค่าเทอมเรียนที่อื่นนะครับผมคือคือเอนทรานก็ด้วยความคือบอกเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ช่วงนั้นอ่ะยอมรับเลยไม่ขยันเพียงพอที่จะสอบเข้ามหาลัยปิดได้
อืมอือฮึๆ อือฮึมหาลัยปิดนี่ก็คือพวกมหาวิทยาลัยอ่าดังๆ
เป้าหมายเดียว จุฬาธรรมศาสตร์อ่าเกษตรศาสตร์
มหาวิทยาลัยรัฐของรัฐ
ครับผม
ถ้าถ้าไปเอกชนก็จะแพงหน่อยไม่มีเงินแน่นอนอืมอือฮึ
อ่าใช่ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันมีจุดเปลี่ยนนะ
ครับ
คือจริงๆไม่ได้คิดจะเรียนนิติศาสตร์มาแต่ต้น
อะฮะ
แต่จริงๆเนี่ยชอบเรื่องการเมืองมากกว่า
ตอนนั้น
ชอบการเมือง
อ๋อ ไม่แน่อาจจะได้เป็นนายกนะเนี่ย
โอ้โหไม่แน่นั้นโอ้แต่ว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุยกับเพื่อนนะอยู่สองคนที่หน้าห้องตอนช่วงที่สอบเอนทรานแล้วคะแนนออกมาไม่เป็นผลที่ดีเท่าไหร่นะครับ
<laughs> เอาไม่แน่ใช่ไหม เอออะฮะ อืม อือฮึ อะฮะ อือฮึ
ก็ก็คุยถึงจุดยืนกันว่าแต่ละคนอยากจะทำอะไร
ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยก็มาฉุกคิดว่าจริงๆเนี่ยตอนนั้นน่ะจะหันเหไปทางเรียนสื่อสารมวลชน
อืมครับๆ
นะฮะแต่เพื่อนคนหนึ่งอ่ะเขาก็สะกิดใจทุกวันนี้เขาเป็นหมออยู่นะครับ
อืมอือฮึ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นสื่อสารมวลชนในตัวบางเนี่ยก็มีมากพอสมควรแล้ว
อืม
ลองไปหาอะไรที่ตัวเองชอบจริงๆสิ
อือฮึ
ตัวเองเนี่ยเป็นคนดูข่าวแต่ชอบวิจารณ์ข่าว
อืม
แล้ววิจารณ์ในเรื่องกฎหมายซะด้วย
อ๋อ
คือ
อะ
สงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ทำไมมันไม่วินิจฉัยอย่างนี้ทำไมมัน
ฮะๆอืม อืม
ตำรวจมันทำอย่างนี้งั้นคือตอนนั้นน่ะด้วยความเป็นเด็กนะฮะ
อะฮะ อะฮะ
เกิดความสงสัยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยกฎหมายน่าจะเป็นคำตอบที่ดีสุดแล้วพอกฎหมายปุ๊บผมไม่มีอะไรในหัวเลยนอกจากรามคำแหงเท่านั้น
ครับ ทำไมต้องเป็นรามคำแหง
ข้อที่หนึ่ง
อือฮึ
รามคำแหงเนี่ยนักกฎหมายส่วนใหญ่ที่มีชื่อเสียงก็มาจากรามคำแหง
อาครับ
อันที่สองเลยเรื่องเรื่องปัจจัยทางครอบครัว
อืม
ที่จะต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
อืม
รามคำแหงเอื้ออำนวยที่สุด
อือฮึ อ๋อก็เลย สมัครที่รามคำแหง
ไม่เอ็นรอบสองนะฮะ
ไอ้ไม่เอ็นใช่ไหมสมัครได้เลย
ไม่เอ็นเลยใช่เดินเข้าไปเอ็นเดินเข้าไปสมัครเลยตอนนั้นตัดสินใจไม่เอ็น
อะฮะล ได้เลยเออ
ก็สมัครที่รามคำแหงแล้วก็ก็ทำจนแล้วไปซื้อใบสมัครก็ชีวิตก็เปลี่ยน
อะฮะ อืม เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยนี่หมายความว่า
จากที่ไม่เคยตกมาก่อนในการเรียนนะฮะ
อืม
สอบเทอมแรก
เป็นยังไง?
ลงแปดเล่มตกสี่
โอ้โฮครึ่งหนึ่งเลยนะ
ไม่ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะตกขนาดนี้อ้าว
รู้สึกยังไงตอนนั้น?
ร้องไห้
อ๋อ เหรอ อ๋อ ครับ <chuckles> คือเรียนมาไม่เคยตกมาก่อนเลย มาตกปีแรก แล้วสี่
ครับผม
เล่มด้วย
สี่เล่มครับสี่เล่ม
เออ แล้วตอนนั้นตั้งหลักแยะ อยู่นานไหม?
อ่าโอ้โหยอมรับนะครับความซอบัตในในวินาทีนั้นนะ
อืม
คือคือมันมันเหมือนกับว่าเราไม่เคยผิดหวัง
อะฮะ
ก็เหมือนอัลเลาะห์จะให้ให้บางอ่ะ
ให้ได้ได้ ได้ ได้เรียนรู้
อย่าอย่าตะกับบดในตัวเองอย่ามั่นใจในตัวเองสูงเกินไปเพราะฉะนั้นทุกอย่างมีความแน่นอนและไม่แน่นอนก็
อืม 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 อะฮะ
ก็ตกตกไปแต่ว่ารามคำแหงเนี่ยดีมาก
อือฮึๆ
รามคำแหงเวลาซ่อมได้เกรดตามจริง
อาครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตั้งหลักกันใหม่แบ่งเวลาใหม่เพราะว่าเดิมทีเนี่ยก็เหมือนเหมือนตอนม.ปลายเนี่ยคือ
อะฮะ
ก็สามารถจะเรียนแล้วก็อ่านหนังสือได้ใช่ไหมครับแต่ใครจะคิดว่ารามคำแหงเนี่ยมันช่วยเหลือตัวเองหมดเลย
ครับ อืม ต้องทำนู่นทำนี่
อ่าอย่างจะหาใครมาช่วยลงทะเบียนไม่มีนะครับ
ครับ
แต่ว่าแถวบ้านมีมีอ่ามีพี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ท่านหนึ่งก็เป็นเป็นผู้ใหญ่ที่นับถือกันเขาก็อ่าได้คือจะเขาไม่อยู่ในคณะนิตินะครับแต่เขาบอกว่าวิธีการเรียนเนี่ยควรจะเรียนยังไง
อืม ครับ ครับ อือฮึ อืม เขาก็แนะ
อ่ามันจะมี
แนะแนวทางให้
อ่าใช่รหัสหนึ่งสองสามสี่มาอย่างนี้มันควรจะเรียงให้ให้แบบค่อนข้างจะเรียงรหัสอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นหน่อยแต่ก็พอมาเรียนจริงเนี่ยก็จะรู้ว่าอย่างพอตกสี่ตารางรวนละพอตารางสอบซ่อมมันมา
ครับ อืม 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 อะฮะ
เราต้องอ่านหนังสือสอบซ่อมใช่ไหมฮะพร้อมกับอีกเทอมนึงที่เราแบบเราจะต้องสอบ
อะฮะ อืมที่จะต้องลงต่ออีกโอ้โฮ
ใช่ครับผม
อ่านหนังสือ สมมุติว่าลง ลงเทอม สอง กี่ตัว
อ๋อ
แปด อะ สมมุติลง
สมมติเทอมสองลงเจ็ด
อะฮะก็ต้องบวกบวกสี่
เทอมเดิมเนี่ยที่ตกมาอีกสี่ถูกต้องครับผมไอ้อย่างอย่างสี่ตัวเนี่ยสอบกรกฎาสอบซ่อมใช่ไหม
ไปอีก โอ้โฮ อะฮะ อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งอีกเจ็ดตัวเนี่ยไปสอบเดือนกันยาหรือเดือนสิงหาเนี่ยแล้วคณะนิติสอบเขียนหมด
อืม อืมอืม อ
ยกืเว้นวิชาพื้นฐานวิชาพื้นฐานอย่างอังกฤษภาษาไทยชีววิทยาพวกเนี้ย
ม อะฮะ กากบาทได้
อ่าใช่พวกนี้กากบาท
อะฮะแต่วิวิชาหลัก
แล้วแล้ว
ๆ ที่ต้องเน้น
ใช่ครับผมแต่แต่การแบ่งเวลาสำคัญมากคือทำงานด้วยไง
อือฮึ อืม ตอนนั้นมัน มัน มาทำงานอะไร?
เป็นวิทยากรค่าย
อ๋ออะฮะทำค่าย
พอดีรู้จักกับพี่หลายๆท่านที่ที่เคยทำค่ายด้วยกันสมัยก่อนก็ก็ชวนไป
ครับ อือฮึ ก็ต้องต้องเดินสายสิ ใช่ไหมไปแต่ละ
ใช่
แต่ละพื้นที่ แต่ละพื้นที่
เชียงใหม่บ้างพิษณุโลกบ้างไปทีเจ็ดวันสิบห้าวันแล้วแต่
โอ้ โอ้โฮ แล้วแบ่งเวลาอ่านหนังสือยังไงบ้าง?
จริงๆเนี่ยอ่านทุกวันหลังเลิกงานคือคือเวลาอบรมค่ายเต็มรูปแบบเนี่ยมันก็จะมีเวลาพัก
อือฮึ อืม
เวลาพักก็คือหลังจากประชุมเสร็จสี่ทุ่มห้าทุ่มก็นั่งท่องประมวลกฎหมายละ
โอ้โฮ สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม แล้วอ่านหนังสืออีก
หรือหรือถ้าวันไหนไม่ไปอาจจะมีงานถือป้ายโฆษณาอย่างเงี้ย
เออ อะฮะ อะฮะ
ถือป้ายโฆษณาริมถนนนะฮะทาวน์เฮาส์เกิดใหม่เงี้ย
อะฮะ อา
รวมกลุ่มกับเพื่อน สามสี่ คนเข้าไป
ครับ ไปยืนถือป้าย
ก็ถือป้ายโฆษณาวันละห้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาทจำได้เลย
โอ้โฮ ยี่สิบเจ็ด บาทด้วยโอ้โฮ
ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาททำงานสิบโมงถึงห้าโมงเย็น
อะฮะ อืม
นะก็รวมกลุ่มกันอ่านตอนไหนอ่านตอนนั่งรถเมล์ไปทำงานนี่แหละ
อืมอือฮึ
และยิ่งตอนถือศีลอดนี่สุดยอดเลยครับผม
โอ้โฮ เป็นไงบ้าง?
งานคือตอนนั้นจัด Walk Rally ให้กับกลุ่มทัวร์กลุ่มหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ก็ก็ยังแบบก็ติดต่อพูดคุยกันเพราะว่าเราเรามีความสุขมีความทรงจำที่ดีต่อกัน
อือฮึ อืม อือฮึ ๆ
ก็ จำได้เลยว่ามีอยู่วันหนึ่งที่ใกล้จะสอบรามด้วย
อะฮะ
พกประมวลกฎหมายขึ้นรถทัวร์นะฮะเวลาเราเมื่อก่อนเป็นไกด์ทัวร์ด้วยนะครับวิทยากรนักเรียนอย่างเงี้ย
อืม อืม อาอะฮะ
ก็ถือโพยขึ้นอ่ะพอเวลาว่างเสร็จทุกอย่างแล้ว
อืม
ตรงหน้างานหายละเวลานั่งกลับบ้านเนี่ย
อะฮะ
อ่านหนังสือได้เวลาแก้บทมันยืนอ่ะคือ
อืม อะฮะ
คืออ่านหนังสือหมายความว่า
อ่านหนังคือโหนรถเมล์และอ่านหนังสือด้วย
โหน โหนรถเมล์แล้ว
โอ้โฮ
ไม่ใช่อ่านนะท่องประมวลกฎหมาย
ก็ต้องท่องอะฮะ
คือการท่องเนี่ยมันจำจำ keyword
อืม
จำเลขมาตรา
อะฮะ
จำวรรคจำเนื้อความแต่ไม่ต้องอ่าน
อืม
detail
อืมอือฮึ
แต่ถ้าเกิดอ่านหนังสือคือต้องไปอยู่อย่างอย่างห้องสมุดชั้นสี่รามคำแหงเนี่ยเป็นที่ที่ฝังตัวเลยนะ
อะฮะ อะฮะ อืมครับต้องเงียบๆใช่ไหมสงบ
อ่าถ้าวันไหน ถ้าวันไหนไม่มีไม่มีเรียนเนี่ย
ๆอะฮะ
หรือว่าไม่มีทำงานนะครับ
ครับ
ก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบน
อืม
ถ้าทำงานเนี่ยก็จะมีเพื่อนอยู่อีก สองสาม คนที่ช่วยกันติวติวคือจะติวให้กันอย่างใต้ตึกคณะนิติศาสตร์ตอนช่วงเย็นเนี่ยจะเป็นเวลาที่แบบโอเคมาก
อืม อืมอืมอือฮึ
วันไหนที่ไม่มีงานก็ไปอย่างนั้นแต่ถ้ามีงานก็พกประมวลกฎหมายไปเพราะเรารู้แล้วว่าเราจะสอบเทอมนี้
อืม อืม อืมอือฮึ
ตัวบทต้องคล่องต้องจำแม่นต้องเข้าใจสาระสำคัญ
อือฮึ
แล้ว
อืม
พื้นฐานของวันนั้นก็คือการทำงานในวันนี้นี่แหละ
เป็นยังไงอะ
มันอาจ คืออย่างตัวบทกฎหมายที่เราเรียนอย่างเช่น
อะฮะ
ในเรื่องของหนี้
ครับ
ถ้าเรารู้วัตถุแห่งหนี้ใช่ไหมฮะเราก็จะรู้ว่าวัตถุแห่งหนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้
อะฮะ
การผิดนัดจะเริ่มนับเมื่อไหร่
อืม
การชำระหนี้มีได้กี่ประเภท
ครับ
นะฮะมีไม่ว่าจะเป็นการชนะหนี้โดยการกระทำการหรือไม่กระทำการอะไรต่างๆเนี่ย
อืมอือฮึ
เวลาตีความกฎหมายเวลาฟ้องคดีหรือเวลาสู้คดีไอ้พวกเนี้ยเป็นประเด็นหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นพื้นฐานนะเป็นพื้นฐานเพราะฉะนั้นตอนเรียนมตอนเรียนปริญญาตรีเนี่ยก็ถือว่าหลังจากที่ตกสี่เล่มนั้นน่ะ
อืม อะฮะ ครับ
คือมันเป็นไปได้ที่จะไม่ตกอีกแต่ว่ามันตกน้อยเดิมน้อยกว่าเดิม
อืม อ๋อ
แล้วก็ทำแล้วในระยะเวลาในการเรียนรามคำแหงก็มีเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่น่ารักมากนะครับคือเพื่อนช่วยเรียนแล้วก็ช่วยเอาเลคเชอร์มาให้ดูเวลาที่เราไม่ได้เข้า
อะฮะ ครับ อืมอะฮะๆ
เวลาเราไปทำงานต่างจังหวัดนานๆอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เพื่อนก็แบบโทรติดต่อบอกว่าอาจารย์เข้า
อืม
section นี้นะบอกมาตรานี้นี้นี้เป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจยังไง
อะฮะ ครับแล้วก็มาอ่านอ่านย้อนหลังใช่ไหมมันใช้เวลาเรียนอยู่กี่ปีบัง
ช่วยกันดู ใช่ บางเรียนสามปีพอดี
สามปีพอดีก
อัลฮัมดุลิลละห์
็คือสามปีเนี่ยทำงานทุกวันใช่ไหมทำงานด้วยแล้วก็มาเรียนหนังสือด้วย
ครับ อ่า ใช่ใช่
ก็คือต้องแบ่งเวลาให้ดี
ครับผม
ตอนนั้นเหนื่อยไหม
มาก
มากเลยใช่ไหม
แต่ต้องสะบัดมาก
เอออะฮะๆ
เพราะว่าเพราะว่า เหนื่อยจะร้องไห้แต่ว่าแต่ว่าเราร้องไห้ตอนสยุด
อืม อืมอือฮๆๆ
โอ้มันึ คือคือเวลาที่เราต้องหาตังค์เรียนเองด้วย
ครับ
คือเรารู้แหละว่าถ้าเราถ้ามาถ้าเราเอ่ยปากขอมะนะ
อืมมันก็ต้องพยายามหาให้เต็มที่แหละ
ถูกแต่ว่ามะเหนื่อยนะ
อะฮะ อืม
เราอะสู้เราเหนื่อยของเราดีกว่า
อา
พอเราเหนื่อยมันก็แค่เอาเต็มที่ก็แค่เหนื่อยแต่เราอะพละกำลังเรายังไหวไง
อะฮะ อืม
แต่ถ้ามะเหนื่อยสุขภาพท่านอาจจะแย่เพราะฉะนั้นเราก็ลุยของเราไปอย่างมะกับบางก็ทำงานเขาก็บริหารเงินในครอบครัวบางก็ช่วย
อืม อืม ครับ
บางก็ช่วยอ่าพี่ชายอ่ะครับก็ช่วยทำงานส่งส่งบางเรียนด้วยแต่เราเองก็มีค่าใช้จ่ายที่เราจะต้อง
อะฮะ อืม
ออกเองอย่างเช่นพวกค่าหนังสือพวกอะไรต่างๆที่เราอยากได้
อะฮะ อืมอะฮะค่ากินอะไรของเราที่ที่มหาลัยของเราก็ต้องจ่ายเอง
ใช่เพราะอย่างเรียนเรียนกฎหมายครับมันไม่สามารถที่จะจบในตำราเล่มเดียวหรอก
อะฮะ อืม อือฮึ
มันอาจจะต้องดูของสำนักพิมพ์อื่นที่แบบมาช่วยกันยิ่งตอนจะจบเนี่ย
อืม อืม
ตอนจะจบรามคำแหงเนี่ยอ่านหนังสือเยอะมาก
เป็นยังไง อืม
เพราะวิชามันจะยิ่งซับซ้อน
อือฮึๆ
หนังสือของรามคำแหงเป็นหนังสือที่ดีมากนะครับ
ครับ
แต่เราอยากได้ความรู้เพิ่ม
อะฮะ
เราก็ต้องไปทำงานซื้อ
ต้องไปเอามาใช่ไหมอ่านหนังสือหลายๆเล่มจะได้มองเห็นที่กว้างขึ้น
ใช่ครับแล้ว
ก็ต้องซื้อหนังสือเข้ามาอีกแล้วก็ต้องจ่ายเงินส่วนตัวของเราอีก
ใช่และอย่างห้องสมุดชั้นสี่ของรามคำแหงเนี่ยก็คือจะมีหนังสือประจำที่บางแบบ
อืม อือฮึ อือฮึ
จะจะมีซอกของบางอ่ะ
อะฮะคือสามารถเก็บไว้เลยนะเดี๋ยวคนอื่นเอาไปเออ
ใช่ใช่มันจะมีซอกจริงๆนะฮะคือผมไม่รู้ว่าใครทำอย่างนี้หรือเปล่ามันจะดูเห็นแก่ตัวนิดนึงแต่ผมอ่านเล่มนี้จนกระทั่งจบ
อะฮะ <chuckles> อะฮะ เออ
คือวิชาพยาน
อ๋ออะฮะๆ อืม
อ่าตอนนั้นขออาจารย์เข็มชัยชุติวงศ์จำได้เลย
อะฮะ
อ่านจนจบ
นั่งอ่านจนจบเลยใช่ไหม
แล้ววิชานี้เป็นวิชาสุดท้ายที่ประกาศผลสอบแล้วผมจบด้วย
เออ อ๋ออัลฮัมดุลิลละฮ์ครับผมจริงๆแล้วเรื่องราวมันมันไม่ได้จบแค่ว่าจบปริญญาตรีเท่านั้น
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
จบปริญญาตรีแล้วก็ต้องไปสอบไปทำในวิถีชีวิตของการทำงานที่อาจจะต้องหนักกว่านี้ด้วยซ้ำไปใช่ไหม
ครับผม
จบแล้ววันนั้นเป็นยังไงเอาเอาความรู้สึกของบังก่อนแล้วก็ความรู้สึกของมะเป็นยังไงตอนนั้นวันจบ
โอ้โห วันจบอะโทรศัพท์แบตหมด
อืม ทำไมอะบัง
คือบางใช้โทรศัพท์ปุ่มกดอะนะ
อืมอ๋อสมัยนั้นสมัยนั้น
แบตหมด อ่าใช่พอวิชาสุดท้ายอ่ะมันออกพร้อมกัน
นะฮะ ครับ
วิชาพยานกับวิแพร่งสองซึ่งรามคำแหงรู้เลยว่ามันเป็นวิชาที่หิน
อืม อืม
หินมากนะครับ
อะฮะ
แล้วได้ G ทั้งคู่เกรดเมื่อก่อนมีแค่
อืม
G P F
อือฮึ
G ก็คือเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
อ๋อ
อ่า P
ก็ดี
P แล้วก็อ่า P ก็คืออ่าเท่าไหร่เจ็ดสิบเก้าลงมาถึงหกสิบ
ครับ อะฮะ
F นี่คือต่ำกว่าหกสิบลงไป
อืมอือฮึ
ก็ได้ G สองเล่มนี้เลยวันนั้นเนี่ยโอ้โหพอไปช่วยนะที่เขาติดบอร์ดนะฮะ
ครับ
จนเห็นว่าตัวเองมีชื่อ
อืม
เป็นวิชาสุดท้ายแล้วผ่าน
อะฮะเออ
ยอมรับครับวิ่งละวิ่งรอบบอร์ดเลยฮะ
อะฮะ
อารมณ์ตอนนั้นคือแบบอยากจะโทรศัพท์หามาแต่เปิดหมด
อืม
ไปหยอดตู้อ่ะเมื่อก่อนมีโทรศัพท์หยอดตู้โทรหามาบอกมา
อะฮะ อาใช่ๆครับ
เลยจบละ
อา
โอ้โหมัน
อัลฮัมดุลิลละฮ์
ไม่รู้จะพูดยังไงมันไม่คือใครจะคิดนะว่า เราจะฝากคือแล้วอีกอย่างนึงนะฮะมันสู้ความกดดันมาก
อือฮึ
บางเครียดนะจริงๆแล้วเนี่ย อ่าบางอ่ะไม่ได้คิดว่าตัวเองจะจบสามปีหรอก
อืม
แต่ว่าวิชาที่ตอนนั้นอ่ะมันก็ตกมา สามสี่ วิชาในสองเทอมคือภาคซ่อมสอง
อะฮะ
ทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อะฮะก็ต้องซ่อม
มันมามันมาเจอกับภาคหนึ่งอ่ะภาคหนึ่งกับภาคซ่อมมันมาเจอกันแล้วมันเป็นห้าเล่มที่ต้องจบ
มันก็ต้องหนักนะ
ตอนนั้นเครียดนะ
อะฮะๆ
เราลืมมาล้อไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
อืม
จนมาให้สติว่า จะไปเครียดทำไมอะลูก
อืม
คือถ้าจบห้าเล่มนี้
อืม
หนูก็จบสามปี
อือฮึ
ถ้าไม่จบ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์สามปีครึ่งถึงสี่ปี
อืมอืมอือฮึ
ทำให้เต็มที่แล้วมอบหมายต่อเราสรุป
อืม
มันเป็นคำเดียวที่มันปลดทุกอย่างปลดความกดดันก็คิดเออเฮ้ย เราจะไปเครียดทำไม
แต่มานั่งคิดทำไมใช่ไหมเออ
ใช่ก็ก็ในเมื่อ
อะฮะๆ
เราก็ยังเหลือเวลาตั้งเยอะแล้วสุดท้ายเนี่ยพระองค์ก็ทรงกำหนดมาอยู่แล้วแล้วก็ทำของเราให้เต็มที่
อืม อือฮึ ครับผมก็คือวันนั้นวันที่จบเรียบร้อยแล้วรับปริญญาแล้วคำแรกที่ได้ยินจากมะมะพูดว่าอะไร
มาภูมิใจ ภูมิใจในตัวหนู
อืม อืม
มันเป็นคำที่แบบ คือแล้วบ้านบ้านบ้านบางอาจจะกอดกันเป็นประจำอยู่แล้ว
อืมอะฮะๆอืม
ก็มันมันคือแทนทุกอย่างแทนทุกอย่าง
อืม นะ
โอ้โหแต่นะฮะ
ซาบซึ้งนะครับ คือจริงๆแล้วการประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งของชีวิตของแต่ละช่วงวัยของแต่ละช่วงชีวิตเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกๆครอบครัวก็ก็คือให้กำลังใจกันในทุกในบ้านอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
บางครอบครัวบางทีว่าก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันจริงๆแล้วเนี่ยคนอื่นมาบอกเราเนี่ยเราก็ภูมิใจในในระดับหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าไม่เท่ากับพ่อกับแม่ที่บอกเราเอง
ครับ ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เรียนจบแล้วเข้าสู่ช่วงที่ต้องหางานทำแล้ว
อื้อฮือช่วงนั้นเคว้ง <laughs>
เป็นยังไงบ้างใช้เวลานานไหมหางานทำอยู่
จริงๆเนี่ยเรียกได้ว่าหาตัวเองด้วยนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือด้วยความที่ทำงานวิทยากรแบบจัดค่ายเยาวชนอยู่หลายที่
อืม อือฮึ อ่าก็คือชอบมาทางนี้แล้ว
อ่าใช่มันมันหลายที่แล้วก็เหมือนกับว่าเดือนเดือนหนึ่งเราก็มีรายได้พอสมควรทีนี้เนี่ยก็ดูก็จบก่อนเพื่อนตั้งปีหนึ่ง
อ่าฮะอ่าฮะ อืม อืมอือฮึ อ่าฮะทำอะไรดีทีนี้ <chuckles> อ่าอ่าฮะสอบยากไหมตั๋วทนาย
ก็ไปลองไปลองสอบตั๋วทนายดีกว่าอ่าตอนนั้นมีความคิดนะ ยาก
คือตั๋วทนายนี่คือใบใบนี้เนี่ย
<laughs> ครับ
คือคือถ้าถ้าถ้าสอบเสร็จเนี่ยจะมีใบรับรองว่าเราสามารถว่าความได้
ใช่ใบอนุญาตว่าความ
ถ้าอ่าใช่ไหมใบอนุญาตว่าความถ้าไม่มีใบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตั๋วทนายความเนี่ยถ้าไม่มีคือ
ครับ ครับ
จบนิติศาสตร์มาก็จริงแต่คุณไม่สามารถว่าความได้
ครับ ถูกต้อง
อ่าใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็ต้องไปสอบใบนี้
ใช่ก็ตอนแรกที่ตัดสินใจไปเนี่ย
อือฮึ
<coughs> อันที่หนึ่งคือเวลามันเหลือเพราะว่าเพราะอย่างเพื่อนยังไม่จบกันเราจบก่อนเพื่อนปีหนึ่งก็อ่ะไปลองสอบ
ครับ ครับจบก่อนมีเวลา ครับ
คือยอมรับนะฮะว่าใจตอนแรกยังไม่ได้มาทางทนาย
อืมอือฮึ
ยังอยากจะสอบเนทุกวันนี้ก็สอบเนอยู่นะฮะ
อือฮึอือฮึอินชาอัลลอฮ์
มันเป็นมันเป็นเป้าหมายบางอย่างที่เราเราเนียดไว้
อ่า ไปให้ถึงมัน
อ่าใช่แต่ว่าทุกวันนี้ก็ภูมิใจในอาชีพตัวเองอยู่นะฮะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยอมรับเลยว่า
อ่าฮะอ่าฮะ อืม อ่าฮะ
สอบโดยที่ไม่มีแรงบันดาลใจเพราะว่าเราอ่ะถูกคือเราเราได้รับรู้ว่าทนายเขาเป็นอย่างง้นอย่างนี้เป็นเรื่องที่เป็นในแง่ลบมาต่างๆ
อืม อืม อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
ก็เหมือนกับว่าไปยื่นใบสมัครทิ้งไว้แล้วเราก็สอบรอบแรกตก
อือฮึ อืม อืม
ตกเพราะเพราะตัวเองเนี่ยคือพอไม่มีแรงบันดาลใจแล้วมันก็ไม่มีความขยันหมั่นเพียร
อือฮึ ไม่มีความมั่นใจมากพอ
อ่าใช่คือคืออย่างรามอ่ะลองเปรียบเทียบก่อนสมัยเรียนราม
อ่าฮะ
รามยากแค่ไหนยังจบได้
ครับ
ตัวทนายก็เหมือนกันยากนะแต่ว่าด้วยความที่
อืมอือฮึ
passion มันไม่ค่อยจะมีมันก็มันก็ตกไปใช่ไหมฮะ
อืม อืมอือฮึ
พอตกเสร็จปุ๊บก็ลองใหม่อ่ามันเพราะว่ามันเปิดประมาณปีละสองรุ่นนะครับ
ครับ อืมอือฮึอือฮึ
ก็ลองสอบไปรอบหนึ่งทีนี้สอบผ่านข้อเขียนเขาต้องสอบอยู่สาม
อ่าฮะ
step นะ
อ่าฮะมีอะไรบ้างบ้าง
หนึ่งสอบข้อเขียนก่อน
อ่าฮะ
นะฮะถ้าข้อเขียนผ่านปุ๊บก็จะต้องไปฝึกปฏิบัติในสำนักงานหกเดือน
อืม อืมอือฮึ
นะครับผม พอผ่านปฏิบัติงานปุ๊บก็ไปสอบภาคปฏิบัติ
อ่าฮะ
ก็คือการเขียนในลักษณะของการปฏิบัติจริงนะฮะ
อืม อืม
เสร็จปุ๊บถ้าสอบสองภาคนี้ผ่านก็สอบสัมภาษณ์
อ๋อมีสัมภาษณ์ด้วยอ่าฮะ
ถ้าสัมภาษณ์ผ่านคุณก็ได้เป็นทนายความ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยกี่ปีมาแล้วฮะ
ครับผม โอ้โหก็วันนี้ได้ใบอนุญาตครบสิบปีพอดีนะ
อ่าฮะ สิบปีพอดีโอ้โหอัลฮัมดุลิลละห์ก็คือเป็นทนายสิบปีแล้วอือฮึ
คือถ้าจะครบรอบจริงๆเนี่ยถ้าจะครบรอบจริงๆเนี่ยอ่าก็พฤศจิกา
อืม พฤศจิกา
พฤศจิกาปีปีปีหกสามเนี่ยครบสิบปี
อืม อ๋ออัลฮัมดุลิลละห์ครับผมทีนี้บางครับผมคือหลายๆคนมักจะมองว่าเอ๊ะทนายความมันคืออาชีพที่ทำให้ดำเป็นขาวทำให้ขาวเป็นดำอะไรเงี้ยบางบางมีความเห็นยังไงกับกับวลีนี้
ครับผม ครับ อ่า อยู่ที่เราเลือกนะ
อืม
อยู่ที่เราเลือกเราไม่เราไม่อยู่ภายใต้บังคับใคร
อือฮึ อืม
แล้วก็มีพี่น้องหลายคนก็เข้าใจผิดนะเขาตราหน้าว่าเราจะโกงตั้งแต่ตั้งแต่เราเข้าไปดูตอนนี้
อ่าฮะ นั่นน่ะสิใช่ไหม ทนายความนี่โอ้โหยูต้องไปแก้ต่างให้คนคนเรียกว่าคนผิดเป็นคนถูกคนถูกเป็นคนผิดแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ แต่ผมเข้าใจนะมันเป็นความเข้าใจที่ที่ที่เขาไม่ทราบว่าจริงๆแล้วทนายเราเลือกเลือกงานได้
อืม อือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึ
ถ้าเขาบอกว่าต้องทำผิดให้เป็นถูก
อ่าแล้วก็สามารถที่จะปฏิเสธได้
ผมก็บอกว่า ผมไม่ทำก็ที่ผ่านมาก็ไม่ทำ
อ่า อื มอือฮึ
ผมทำงานคือบางทำงานบนหลักการ
อะฮะ
และอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้อยู่บนโลกนี้โลกเดียวนะ
ครับ
อาหรัมบาซักหรือว่า
อืม
ในดุนยานี้เราก็โดนแล้ว ถ้าเราผิดต่อหลักการเมื่อไหร่อะ
อืม อะฮะ
เราผิดกับเราได้ไหม แต่ส่วนที่ถ้าเกิดเขาหลอกเราเนี่ยว่าเราอาหรับ
อืม อืมอะฮะ
เราไม่สามารถไปรู้ตรงนั้นได้แต่ถ้าเกิดเรารู้แต่แรกมาว่าเขาผิดแล้วทำให้ไม่ถูก
ครับ อะฮะอะฮะ
คุณก็รับผลของการกระทำซึ่งทนายที่ดีเขาจะไม่ทำกันนะครับผม
อืม อืม อืมฮะคุณผู้ชมฮะในผมในช่วงท้ายนี้แหมเวลา
ครับ
สั้นเหลือเกินนะบางวิทยวัฒน์
ไวมาก ไวมาก
ถ้ามีโอกาสอินชาอัลลอฮ์น่าจะกลับมาคุยกันใหม่อีกอีกจริงๆแล้วมีประสบการณ์อีกหลายเรื่องเลยใช่ไหม
<laughs> ครับ โอ้โห
เดินทางทั่วประเทศไทย
ครับ ครับผม
น่าจะเจออะไรแปลกๆมาเยอะ อินชาอัลลอฮ์ถ้ามีโอกาสเทปถัดไปอาจจะมาคุยกันคุณผู้ชมฮะ
<laughs> นำดีแล้ว ครับ ครับ
ในช่วงท้ายนี้ฝากถึงผู้ปกครองหน่อยแล้วก็น้องๆที่มีความฝันอยากจะมาเป็นทนายความแบบบางวิทยวัฒน์ฮะ
ครับก็เบื้องต้นก็ต้องขยันมากๆนะครับแล้วก็ อย่าได้คิดว่ามันเป็นอาชีพที่จะต้องทำขาวให้เป็นดำแต่ทุกอย่างเนี่ย มันอยู่ที่เราจะยึดมั่นในหลักการหรือเปล่า
อืม
คือคือคุณอย่ากลัวว่าการที่คุณอยู่ในหลักการแล้วคุณจะไม่มีกินคุณต้องยึดมั่นว่าอัลเลาะห์เป็นผู้ที่ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
อืม
ทำความฝันให้ได้นะครับแล้วอินชาอัลเลาะห์นะครับในอาชีพของเรามันก็จะมีทางไปได้
อืม
นะครับมีทางไปได้แล้วไปได้อย่างดีซะด้วยครับผม
ครับ ครับผมครับวันนี้ Set Sail Talk ขอบคุณบังวิทยวัฒน์มากๆเลยนะครับผมมามามาพูดคุยกันนะครับผมจริงๆแล้วมีมีอีกหลายเรื่องราวที่จะอยากมาแชร์ประสบการณ์มาให้เราได้ได้คุยกันวันนี้นะฮะอย่างที่บอกนะครับบอกจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ให้ริสกีเราเนี่ยคืออัลลอฮ์
ขอบคุณครับผม ครับ ครับ ครับ
นะครับผมแต่ว่าหน้าที่การงานทุกวันนี้เนี่ยทำไปเถอะทำสิ่งที่มันอยู่บนหลักการเนี่ย
ครับ
ทำให้มันเต็มที่ทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะอย่ามาคิดว่าอาชีพนี้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้คือถ้าเรามองว่าอิสลามบอกว่าทำได้แล้วก็ทำอิสลามบอกทำไม่ได้แล้วเราก็คือเราไม่ทำแค่นี้เองนะครับผมไม่ใช่เรื่องยากเลยครับผมวันนี้
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
Set Sail Talk หมดเวลาแล้วจนกว่าจะพบกันใหม่เวลาดีๆแบบนี้ครับเราทั้งสองคนลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ สุบรอฮ์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Set Sail Talk คุยออกทะเลเริ่มต้นจากการจัดดอกไม้เนี่ยรู้จักประเภทดอกไม้การใช้งานอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราต้องเริ่มเรียนรู้จากอะไร
จริงๆอ่ะคือพอมันเป็นความชอบเสร็จปุ๊บเราทุกอย่างอ่ะเราก็ต้องถ้าเราอยากทำให้มันเป็นงานอ่ะเมื่อวันหนึ่งที่มันกลายเป็นงานอ่ะเราต้องรู้จักมันจริงๆทดลองดูว่าดอกไม้อันไหนแข็งแรง
อืม
ดอกไม้อันไหนเหมาะกับช่อเจ้าสาวซึ่งหลังๆของพี่อ่ะจะเริ่มแบบมีคนรู้จักในเรื่องของช่อเจ้าสาวใช่ทีนี้ช่อเจ้าสาวอ่ะการใช้งานของคนไทยการใช้งานของคนไทยมุสลิมก็ต่างกัน
อือฮึ อืม อือฮึ อามีการแตกต่างกันไป
ใช่แต่ว่าคนน่ะจะชอบเสพ
อา
Pinterest ซึ่งเป็นดอกไม้ของฝรั่ง
อืม อืม
แต่เราก็ต้องหาความที่อยู่ตรงกลางว่าเราจะแนะนำตรงๆว่าใช้ดอกไม้นี้ได้นะคะก็คือเราหาให้ได้แต่มันจะไม่ทนนะมันจะอยู่ได้แค่ประมาณนี้ประมาณนี้
อือฮึ อือฮึ อะฮะ อืม อืม อืม
ลูกค้าโอเคไหมลูกค้ารับได้โอเค
อืม อืมอะฮะ
นั่นแหละก็คือถ้าเป็นการใช้ดอกไม้ของช่อคนไทยไทยพุทธก่อน
อะฮะเป็นเป็น
อ่ะ
non มุสลิม
อ่ะนอนมุสลิมอ่ะเราเรียกว่านอนมุสลิมก็คือเปิดตัวเจ้าสาวปุ๊บแล้วก็โยน
อะฮะ อะฮะ อา อามีโยนโยนโยนดอกไม้อะฮะ
ใช่ คือทีนี้ช่อดอกไม้เวลาในการใช้อ่ะมันจะสั้น
อะฮะ อืม
แต่ว่าถ้าเป็นมุสลิมเราเนี่ยจะชอบถือดอกไม้รับแขก
อะฮะ อาครับผมครับ
อ่าแล้วทีนี้เราก็ต้องแบบก็ต้องแนะนำนะว่าเออถ้าถือทรงเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าชอบก็ถือแต่ว่าถ้าชอบไซส์ใหญ่หน่อยมันจะหนัก
อือฮึ อะฮะ อาอื ม Set Sail Talk คุยออกทะเล